ขึ้นชื่อว่าความรัก แม้ว่าจะบอกไม่ได้ว่าเหตุใดถึงรักกัน เพราะอะไรถึงรักกัน แต่ทุกๆความรักย่อมมีเรื่องราวและที่มาของมันเสมอ เช่นเดียวกับเรื่องราวความรักของผม ที่มีที่มามาจากคำว่า บังเอิญ
เอาละ ยินดีต้อนรับน้องๆคนเข้าสู่ครอบครัวของเรา วันนี้ พวกพี่ทุกคนจะมาแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จัก
วันนี้ผมและเพื่อนๆ ก็ได้เข้าคณะเป็นวันแรก ความรู้สึกของผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมาก ก็แค่มีรุ่นพี่มาแนะนำตัว ซึ่งผมก็รู้ว่ามันคือธรรมเนียมมั้ง แต่ในขณะที่ทุกอย่างดูดำเนินไปเรื่อยๆ ก็ได้มีพี่สาวคนหนึ่ง ได้เดินออกมาแนะนำตัว สายตาของพี่สาวคนนั้น ทำให้หัวใจของผมเต้นแรง และในไม่ช้าผมก็ได้หลงรักสายตาคู่นั้นซะแล้ว
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อมะนาวนะคะ เป็นประธานรุ่นปี 3 ค่ะ วันนี้ก็ขอต้อนรับ น้องๆคะสู่ครอบครัวนิเทศศาสตร์ของเราค่ะ และในวันนี้นะคะก็อยากให้น้องๆทำตัวเป็น รุ่นน้องที่ดีและเคารพรุ่นพี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลครับแม่ ก็ดีนะครับ สนุกดี พี่ๆเขาก็ใจดีอะครับ ยังไม่ได้กินเลยอะครับแม่ สงสัยจะเสร็จกิจกรรมก่อนนะครับ ถึงได้กินข้าว
น้องคะ นี่มันเป็นเวลาทำกิจกรรม ไม่ใช่เวลาคุยโทรศัพท์
แม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ พอดีผม คุยกับแม่อยู่อะครับ
ก็ถ้าเกิดจะคุยโทรศัพท์ก็ต้องขออนุญาตก่อน เข้าใจไหมคะ
ครับ โอเคครับ
กระท้อนกระท้อนไปแล้ววะกระท้อนไปแล้ววะ รุ่นพี่ครับรุ่นพี่ครับช่วยกระท้อนด้วยครับ รุ่นพี่ครับ กระท้อนไปแล้วไม่ดูครับ
เป็นไรมากเปล่า ขอยาหน่อย ขอยาหน่อย
มาแล้วจ้า นี่ อุ้ยกระท้อนเป็นอะไรอ่ะ
สงสัยจะเท้าแพงนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาทำเอง
Only you can make all this world seem right. Only you.
น้องๆ คะ เดี๋ยวพี่จะให้ไปขอลายเซ็นรุ่นพี่ พรุ่งนี้ใครไม่ได้น้อย โดน
โดนอะไรครับ
ไปไปไปแยกย้ายกันกลับบ้านได้แล้ว ไปไปไป
ไปเลยไปเลย
ได้ค่ะ
รีบๆเลยนะครับ
พี่มะนาวครับ ผมขอเฟซบุ๊กพี่ได้ไหมครับ
ได้
นั่นไง
อ้าวกูเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน
ขอบคุณครับ
เป็นงั้นไป
ไอ้งานหัวใจ
พี่มะนาวสวัสดี
สวัสดีครับ
พี่มะนาวสวัสดีครับ
ใช่เราป้าที่ข้อเท้าแผลเมื่อวานอะ
ใช่ครับ ก็ดีขึ้นแล้วนะครับพี่ต้องขอบคุณพี่มากเลยเมื่อวานที่มาทายาให้
เออดีแล้วพี่ได้ไม่เป็นห่วง
ครับ
ไปเรียนเหรอ
ใช่ครับพี่ แล้วพี่กำลังไปไหนครับ
ไปเรียนเหมือนกัน
โอเคครับพี่เจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะน้องๆสนุกกันไหมจ๊ะวันนี้ สนุกครับ เดี๋ยวพี่จะให้ไปพักนะจ๊ะกินน้ำกินท่าเราก็มาเล่นกันใหม่นะจ๊ะเปล่าลุกๆ
รีบไปรีบไปเลยรีบมานะ จ้าจ้า ไปเราไป
พี่มะนาวพี่เป็นไรพี่ วันนี้ดูแปลกๆอ่ะ
เปล่าแค่ตื่นเช้าไปหน่อยเฉยๆอะ
อ๋อ
อ้าวเด็กๆหมดเวลาพักแล้ว มาเข้าแถวกันได้แล้วจ้า
ไปเข้าแถวแล้วเรา
ครับ
เออพรุ่งนี้ว่างปะไปซื้อของให้เพื่อนพี่หน่อย
ก็ว่างนะครับ
โอเคพรุ่งนี้เจอกันหน้าประตูห้างทุ่มหนึ่ง
ครับ พี่มะนาว
นึกว่าจะไม่มาซะละ
ตอนแรกผมว่าจะไม่มาพี่ กลัวรอเกอร์อะ พี่อยากได้อะไรอ่ะ
อยากได้สมุดอีกเล่มอ่ะ
โอ้พี่รีบไปไหนนี่ต้อง
เร็วดิ
พี่ชอบอ่านหนังสือประวัติศาสตร์เหมือนกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ เราก็ชอบเหรอ
ชอบครับ
อ้าว ชอบเล่มนี้เหมือนกันเหรอ
ใช่พี่ผมเคยซื้อไปอ่านครั้งหนึ่งอ่ะเล่มเนี้ยดีมากเลยนะ
อืม ก็โอเคอ่ะเขาก็ชอบเหมือนกัน
อืม ผมหิวข้าวแล้วอะพี่ผมว่าเราไปหาอะไรกินกันปะ
อยากกินข้าวเหรอ แป๊บนึงนะ ข้าวเหรอค่ะ เออเดี๋ยวพี่มีธุระไว้วันหลังค่อยไปกันได้ไหม
อ้าว ก็ พี่จะไปไหนล่ะครับ
เออพอดีมีธุระ โอเคเดี๋ยววันหลังค่อยไปกันใหม่
ครับ
โอเคบ๊ายบายไปแล้วนะ
โอเคครับ
เอ้ยมึงไงวะเมื่อคืนดูบอล
ได้ดูหรือเปล่าได้ดูหรือเปล่าขาวจะโบ๊ะขาวจะโบ๊ะได้ดูไหม บัสเล่
หายหน้าหายตาไปไหน โทรไปไม่รับ ทักไปไม่ตอบ ตอบมาสิกระท้อนเป็นอะไร
พี่จะมายุ่งมาสนใจผมทำไมอ่ะ พี่กลับไปคืนดีกับแฟนเก่าพี่แล้วนี่ ผมไม่อยากเป็นตัวสำรองของใครว่ะ
นายแหละที่ไม่เคยรู้อะไรเลย ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าฉันรู้สึกยังไงกับนาย
ยังไงล่ะเพื่อน
เออยังไงวะมึง
งานมโนเก่งตลอดคิดเองเออเองได้ไงวะ
เออ
เจ๊มะนาวเขาไม่ได้กลับไปคืนดีกับแฟนเก่าเขา
มึงรู้ได้ไงวะ
แฟนเก่าเขา พี่ไอเนี่ย
แล้วมึงก็ไม่บอกกูสักคำ
เอ้าก็มึงไม่ถามกูสักคำ
ถามสิครับไอ้นี่มึงก็อมอะไรไว้วะบอกมันดิ
ก็แฟน พี่ก็พี่ชายกูอ่ะเป็นแฟนเก่าพี่มะนาว
กูปวดหัวกับพวกมึงทั้งสองคนเลยยังอีกทำไมล่ะ
ไปยัง
ยัง
เอารีบไปดิ
อีกไม่ไปไปเองนะไม่ไปไปเองนะเอาไปไหมเนี่ย
อยากบอกเธอ กับสิ่งที่ฉันเคยให้ไป ที่คอยแวะเวียนอยู่ไม่ไกล ทุกอย่างที่ทำ ฉันเต็มใจให้เธอ อยู่ตรงนี้ จะอยู่และไม่ไปไหนเลย กี่สิบร้อยวันก็เหมือนเคย และทำได้เพียง ขอยืนเคียงข้างเธอ และไม่อาจจะหยุด การมาคอยดูแล การแสดงว่าห่วงและหวังดีต่อเธอหยุดไม่ได้ให้เข้าใจถูกบังคับให้กระทำให้ทุ่มเท มันคือความรักที่สั่งอยู่ในใจ สั่งให้ตัวฉันคอยทำเพื่อเธอคอยดูแลให้ดีที่สุด เป็นความจำเป็นที่ตัวฉันเองไม่อาจจะขัดขืนมันคือความรักที่สั่งในสมองสั่งอยู่เสมอให้คิดถึงเธอ คอยดูแลรอยยิ้มของเธอ ความรักเป็นตัวบงการทุกการกระทำและฉันไม่มีทางอื่ ฉันเพียงทำตามสั่งเสียงของหัวใจ
พี่มะนาว พี่คือพี่สาวที่ห้องสมุดคนนั้นใช่ไหมอะ
จำได้แล้วเหรอ
ทำไมพี่ไม่บอกผมตั้งแต่วันนั้นอะ
ก็ช่วยไม่ได้นี่ พี่ไม่ใช่คนสำคัญ นายเลยจำไม่ได้
ทำไมผมจะจำไม่ได้ แค่ผมไม่มั่นใจแค่นั้นเองอะ
คนเรานะ ถ้ามันรักใครสักคนอ่ะ มันก็จะจดจำคนคนนั้นได้ดีเสมอแหละ และเขาก็จะอยู่ในความทรงจำของเรา
พี่มะนาว อดีตมันก็คืออดีตอะ ถึงผมจะจำพี่ไม่ได้ในวันนั้น แต่ผมก็เคยตกหลุมรักสายตาของผู้หญิงคนหนึ่ง แล้ววันนี้ ผมก็กลับมาตกหลุมรักสายตาของผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นคือพี่นะครับ พี่มะนาว
มันคือความรักที่สั่งอยู่ในใจ สั่งให้ตัวฉัน
ถึงแม้จะไม่ได้มีคำพูดอะไรที่สวยหรู แต่ความรักที่ผมมีให้กับเธอนั้น มันมากจนเกินคำบรรยาย นี่แหละคือความบังเอิญของความรัก ที่มักจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ที่ทำให้คนสองคนที่จากกันไปนาน ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง
อยู่เสมอให้คิดถึงเธอ คอยดูแลรอยยิ้มของเธอ
บังเอิญ scene 3A shot 1 take 2
Action
อ้าวน้องๆตบมือกันแล้ว อ้าว เดี๋ยวพี่จะนำร้องเพลงนะ
Action
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัวของเรา วันนี้ พวกพี่จะมาแนะนำตัวให้รู้จักกัน พี่ชื่อตาว เป็นรุ่นพี่ทุกคนชั้นปีที่ 4 อยากให้ทุกคนจำเอาไว้ พี่ถึงตอนไหนอ่ะ เดี๋ยวส่งให้
Cut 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 Action.
จอยไปแล้ววะจอยไปแล้ววะ จอย
เดินมา Action
เอาพี่มะนาวสวัสดีครับ
โอ้ ยพี่มะนาว
ถึงวันนั้นอ่ะ ผมจะจำพี่ไม่ได้อะ แต่วันเนี้ย
เป็นตัวบงการทุกการ
พระเอก
ฉันเพียงทำตามสั่งเสียงของหัวใจ ความรักที่สั่งอยู่ในใจ สั่งให้ตัวฉันคอยทำเพื่อเธอ คอยดูแลให้ดีที่สุด เป็นความจำเป็นที่ตัวฉันเองไม่อาจจะขัดขืนมันคือความรักที่สั่งในสมองสั่งอยู่เสมอให้คิดถึงเธอ คอยดูแลรอยยิ้มของเธอ ความรักเป็นตัวบงการทุกการกระทำและฉันไม่มีทางอื่นฉันเพียงทำตามสั่งเสียงของหัวใจ ฉันไม่มีทางอื่นฉันเพียงทำตามหัวใจ